สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้วันที่ 11 เมษายน 63 นะครับ ปีแห่งการไม่มีวันสงกรานต์นะครับ ปีนี้ นะครับผมพาเพื่อนๆมาอัปเดตดูทุเรียนที่ผมเสียบข้างและตัดต้นไว้เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ เดือนกว่าเลยครับ นะครับเดือนกว่าแล้ว ที่ผมเสียบข้างตัดต้นไว้นะครับ มันจะ แตกได้ประมาณนี้เลยครับทุเรียนเสียบข้างครับ เนี่ยครับจากกิ่งข้างก็จะกลายเป็นกระโดงนะครับ ครับ ผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆที่ ติดตามได้ดูนะครับ ว่า ทุเรียนเสียบข้างเมื่อ มันไปแล้ว มันก็จะไปเร็วนะครับ นะครับ ต้นนี้ยังเป็นกิ่งข้างอยู่เลยยังเป็นกิ่งข้างอยู่นะครับไม่กลายเป็นกระโดงตี ต้นนี้ก็ยังเป็นกิ่งข้างอยู่นะครับ ต้นนี้เป็นกระโดงแล้วครับ เป็นกระโดงแล้ว เป็นกระโดงแล้ว สองสามต้นนี้2 เดือนกว่าเลยครับ นี่ครับที่ผมตัดไว้เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ บางต้นก็ ไปเร็วนะครับ บางต้นก็ไปเร็ว นะครับต้นนี้จากกิ่งข้างก็กลายมาเป็นกระโดงแล้วครับ นะครับกระโดงแล้วครับ ตรงนี้กิ่งข้างนะครับ ต้นนี้ยังเป็นกระโดงอยู่ยังเป็นกิ่งข้างอยู่นะครับ ยังเป็นกิ่งข้างอยู่เลย ต้นนี้เป็นกระโดงแล้วครับ นี่เป็นกระโดงแล้ว จากกิ่งข้างครับจากกิ่งข้าง ก็จะกลายเป็นกระโดงแล้วครับ นะครับ การเว้นกิ่งครับ การเว้นกิ่ง มันจะเดินเร็วโตเร็วนะครับ นี่ต้นนี้วันนั้นที่ผมตัดทำคลิปแล้วผมไม่มีกิ่งข้างล่างไว้ ไม่กิ่งข้างล่างผมเว้นกิ่งข้างบนไว้ครับ นี่ครับแตกอย่างนี้แล้ว แตกได้ประมาณนี้แล้วครับ นี่ครับกิ่งข้างบนที่ผมเว้นไว้ พอใบนี้แก่ สมมุติแล้วผมก็จะมาตัดต้น นี้นะครับจะไว้ ให้มันเลี้ยงตาของตัวมันเองเพราะถ้าผมเว้นกิ่งข้างบนไว้อย่างนี้เห็นไหมครับนี่ครับ มันก็จะมาเลี้ยง ตาพวกนี้ครับ มันจะมาเลี้ยงตาพวกนี้ ทำให้ตาของเราที่เราเสียบ โตช้านะครับนี่ครับ สาเหตุของการเว้นกิ่งไว้ข้างบนตาที่เราเสียบ นะครับมันก็จะมาเลี้ยงกิ่งพวกนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ ผมปิดทิ้งนั่นก่อน ค่อยมาตัดนะครับ นี่ครับ มันก็จะเลี้ยงตาพวกนี้ไหมครับ ทำให้กิ่งของเราโตช้า ไปดูอีกสักครู่นะครับ อยู่ใกล้ๆกันกับ เว้นกิ่งและไม่เว้นกิ่ง ว่ามันจะเติบโตเหมือนกันไหม ต้นนี้ที่จริงมันก็จะไปเร็วกว่านี้นะครับแต่ยอดมันเสียครับ นี่ครับยอดมันเสียมันก็เลยจะแตกมาเป็นอย่างนี้ อย่างนี้เราต้องเลือกเอาสักกิ่งนะครับ ถ้าเราไว้กิ่งนี้มันก็จะเป็นกระโดง แต่ถ้าเว้นกิ่งนี้ก็จะกลายเป็นกิ่งข้างนะครับนี่ครับ กิ่งข้างนะกิ่งนี้แต่ถ้าเราไว้กิ่งนี้ กิ่งนี้ก็จะเป็นกระโดง เราก็เลยต้องเอากิ่งข้างทิ้งนะครับ เอากิ่งข้างทิ้งเลยครับ ถึงจะโตกว่าแต่เรา เอากิ่งกระโดงไว้นะครับนี่ครับ ต่อไปก็จะ เป็นกระโดงแล้วครับ นี่ครับสองต้นนี้ เห็นต่างกันมากเลยไหมครับ เว้นกิ่งไว้3กิ่งนะครับ1 2 3นะครับ แล้วก็ ความเจริญเติบโตไหมครับ และต้นนี้นะครับ เสียบพร้อมกันตัดพร้อมกัน อยู่ถึงกัน แต่โตช้ากว่าเห็นไหมครับเพราะว่าผม กิ่งที่ผมเว้นไว้มันไม่สมบูรณ์นะครับ มันไม่สมบูรณ์ พอมันไม่สมบูรณ์แล้วยอดที่เราเสียบก็โตช้าเห็นไหมครับ แต่ถ้าต้นที่กิ่งสมบูรณ์ยอดที่เราเสียบจะโตไวไหมครับ นี่ครับดูต้นครับ นี่ต้นที่โตช้านะครับ ต้นที่โตไวนะครับเห็นไหมครับ ต้นที่โตช้ากว่าจะเล็กกว่า จะโตกว่านะครับเห็นไหมครับความแตกต่างเห็นไหมครับ ดังนั้น สาเหตุที่มันเดินเร็วเดินช้าก็สาเหตุมาจากกิ่งที่เราเว้นไว้นะครับว่ามันจะเป็นกิ่งที่สมบูรณ์หรือไม่ ถ้ากิ่งสมบูรณ์ ตาที่เราเสียบไว้ก็จะ เดินดีครับ จะเดินเร็วโตไวแต่ถ้ากิ่งที่เราเว้นไว้ไม่สมบูรณ์ไหมครับ ตาก็จะออกลักษณะแบบนี้ นี่ครับ ต้นนี้ก็จากกิ่งข้างนะครับ จากกิ่งข้างก็จะกลายเป็นกระโดงเห็นไหมครับ เป็นกระโดงแล้ว ทุเรียนเสียบข้าง พอเสียบแล้วตัดแล้วมันก็จะไปเร็วมากครับ ไปเร็ว มันจะเดินหน้าอย่างเดียวแล้วทีนี้ จะพุ่งอย่างเดียวเลยครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็เป็นกระโดงแล้วนะครับ กระโดงแล้ว จากกิ่งข้างนะครับเห็นไหมจากกิ่งข้าง ครับ กระโดงแล้ว ครับ นี่ครับต้นนี้ก็กิ่งข้างนะครับ กิ่งข้าง แล้วก็กลายเป็นกระโดงแล้วกันครับ ต้นนี้ทุเรียนเสียบยอดครับทุเรียนเสียบยอด ผมซื้อมาซ่อมอ่ะ ทุเรียนเสียบยอด พาไปดูต้นที่ผม ตัด ตาวันนั้นนะครับที่ผมตัดในคลิป ที่ยอดมันเสียแล้วผมก็ตัดเอาไว้ตาเดียวนะครับ ให้กับ ไปแบบนี้เลยครับ นะครับ มันนั้นที่ผมตัดตาข้างบนทิ้งแล้วเว้นตาข้างล่างไว้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆจะคงจำได้นะครับ แตกอย่างนี้แล้ว แตกอย่างนี้แล้วครับ นะครับ มาเลงครับมาเลง นะครับ เห็นไหมครับทุเรียนเสียบข้าง ถ้า กิ่งที่เราเว้นไว้สมบูรณ์ยอดก็จะสมบูรณ์นะครับแต่ถ้ากิ่งที่เราเว้นไว้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ยอดก็จะ เดินช้าโตช้านะครับ ดูอีกสัก ต้นสองต้นนะครับ ครับต้นนี้ก็กิ่งข้างนะครับนี่ครับกิ่งข้าง แล้วก็เป็นกระโดงแล้วเห็นไหมครับ กระโดงแล้ว ครับ ต้องปิดตาอย่างนี้ทิ้งนะครับ ต้นนี้ยอดก็เสียไหมครับ ยอดก็เสีย พอยอดเสียมันก็จะ แตกอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ทุเรียน ฤดูกาลนี้มันจะแตกยอดดีมากนะครับ ไม่เกี่ยวกับปุ๋ยหรือ ใส่ปุ๋ยหรือไม่ใส่ปุ๋ยแต่มันเป็นฤดูของมันครับ ถ้าของใครไม่แตกยอดช่วงนี้ครับน่าเป็นห่วงแต่ถ้าแตกยอด ปกติครับ นี่ครับ ทุเรียนเสียบข้างนะครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับขอบคุณนะครับ